รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีสานพอเพียงสิพามาเบิ่งฮวกค่ะ
ฮวกอิหยังครับพาเบิ่งนี่
ค่ะนี่ฮวกนี่ก็ กำลังได้สิบห้ามื้อค่ะฮวกกระชังนี่ก็คือมีออเดอร์จองเข้ามาแล้วค่ะสิบห้ามื้อก็ประมาณอีกสิบแปดมื้อค่ะกัดหางขึ้นแพรออีกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ตัวละบาทค่ะจำหน่ายฮวกค่ะฮวก
มีตัวอื่นอีกบ่ครับ
ตัวอื่นบอกคะมีอยู่ค่ะ ตัวนี้ฮวกค่ะฮวกฮวกน้อยค่ะตัวนี้ยังบ่ทันได้กัดหางนะคะบ่ทันได้ขึ้นแพ
จักมื้อครับนี่
เจ็ดมื้อค่ะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งค่ะหนึ่งสัปดาห์ค่ะฮวกตัวนี้ค่ะ
อาหารนี่ให้จั่งใดนี่ครับ
อาหารต้องอาหารเม็ดน้อยนะคะอาหารกบค่ะอาหารกบเม็ดน้อยนะคะ โปรตีนต้องใส่โปรตีนสามสิบสองนะคะฮวกขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
มันจังสีใหญ่
ถ้าตัวใหญ่กว่านี้โปรตีนต่างกันบ่ครับ
ใหญ่กว่านี้โปรตีนกับว่าแตกต่างกันค่ะ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าขนาดของอาหารใหญ่ขึ้นค่ะฮวกรุ่นนี้ใส่อาหารเม็ดน้อยค่ะ
ตอนนี้มีจักกระสังครับ
แต่ตอนนี้ฮวกมีอยู่สองกระชังค่ะ
ฮวกมีสองกระสังเนาะ
ค่ะ
กบล่ะครับ
กบตอนนี้มีอยู่ สี่กระชังค่ะ
สี่กระสังเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มีมีติดสั่งจักจักจักโลบ่ครับ
เออตอนนี้มีติดสั่งอยู่ประมาณร้อยโลค่ะ
ร้อยโล
ค่ะ
ตัวตัวไหนครับติดติดสั่งไว้พาไปเบิ่งนะครับ
นี่ค่ะนี่นี่คือกบที่เอ่อเพิ่นสั่งเข้ามาเด้อค่ะเด้อสิพามาเบิ่งกบ อันนี้คือกบที่เพิ่นสั่งนะคะที่คัดใส่ไว้ให้เพิ่นนะคะตัวนี้
ตัวนี้ขนาดจักตัวโลครับนี่
ขนาดจักโตโลบ่คะประมาณเจ็ดถึงแปดโตโลค่ะ เจ็ดถึงแปดโตค่ะขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ก็ประมาณกระชังนี่ก็คือประมาณพันโตค่ะ
พันตัวป่ะครับ
พันโตค่ะ
พันตัวเนาะก็จะได้เกือบประมาณร้อยโลเนาะครับเนาะ
ค่ะพัน ค่ะพันโตนี่คือออเดอร์ที่เพิ่นสั่งเข้ามานะคะ
ครับเพิ่นสิมาเอามื้อใดนี่ครับ
ค่ะ เพิ่นสิมาเอามือใดบ่คะเพิ่นบ่ทันได้ระบุมือค่ะว่าเพิ่นสิมาเอามือใดแต่เพิ่นโทรสั่งจองมานะคะคือเพิ่นสะดวกมือใดเพิ่นสิมานะคะ
อ๋อ ครับผม น้องน้องสานี่เลี้ยงปลาบ่ครับ
เลี้ยงอยู่ค่ะ สาอันนี้คือปลาค่ะปล่อยปลาเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติค่ะ
ปลาหยังครับ
ปลาเออ รัสเซียค่ะ คือเลี้ยงไว้ให้มันกินขี้กบมูลกบนะคะ เวลากบถ่ายออกมา
อ๋อ
เอ่อก็
โอ้ดีดีเนาะครับเนาะ
ก็ใส่มูลกบเป็นอาหารปลาซอยประหยัดอาหารไปในโตนะคะ
ครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามไปด้วยค่ะ อีสานพอเพียง ขอบคุณค่ะ
ครับ